คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดหรือกทจ.เป็นคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน กทจ.มีอยู่ในทุกจังหวัด ยกเว้นกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยผู้แทนภาคประชาสังคม ผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่น ที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้บริหาร และผู้แทนภาคธุรกิจเอกชน โดยมีผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีอำนาจหน้าที่ในการสอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัด ให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จากผลการปฏิบัติงานของกทจ.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ในภาพรวมพบว่า กทจ.ทั้ง 76 คณะ ได้มีการประชุมเพื่อติดตามสอดส่องการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัด ให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี รวมทั้งสิ้น 246 ครั้ง สำหรับการสอดส่องของกทจ.พบว่า กทจ.ได้สอดส่องแผนงาน โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด และกลุ่มจังหวัด แผนงาน โครงการของจังหวัด และส่วนราชการในจังหวัด และการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัด หรือเรื่องร้องเรียนจำนวนทั้งสิ้น 1,324 เรื่อง มีโครงการที่ไม่เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีจำนวน 393 เรื่อง โดยกทจ.มีมติเป็นข้อเสนอแนะจำนวน 559 ข้อ ซึ่งจังหวัดได้รับข้อเสนอแนะไปดำเนินการแล้วจำนวน 168 ข้อ สำหรับข้อเสนอแนะที่เหลืออยู่ระหว่างการดำเนินการของจังหวัดและหน่วยงานที่รับผิดชอบ ทั้งนี้เรื่องที่กทจ.สอดส่องและมีข้อเสนอแนะเช่น โครงการก่อสร้างไหลทาง พร้อมฝังท่อระบายน้ำ หมู่ที่ 3 ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม พบปัญหาดินทรุดตัวบริเวณไหลทางบางช่วงถนน เนื่องจากพื้นที่ก่อสร้างติดกับคลอง เมื่อฝนตกทำให้ดินทรุดตัว กทจ.จึงได้มีมติแจ้งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยบดอัดดินและปรับหน้าดินให้เรียบ เนื่องจากโครงการยังอยู่ในช่วงหลักประกันสัญญา โครงการก่อสร้างระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ หนองกุดลำว่า หมู่ที่ 7 ตำบลคำตะโนด อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี พบว่า โครงการตั้งอยู่บนพื้นที่สาธารณประโยชน์ และยังไม่ได้เสนอขอใช้พื้นที่ ไม่มีการจัดทำแผนการบริหารจัดการโครงการ และไม่ได้ติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์โครงการ ซึ่งกทจ.ได้แจ้งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการตามข้อเสนอแนะในเรื่องดังกล่าวแล้ว ปัญหาอาคารบังคับน้ำคลองเนินค้อ จังหวัดระยอง กรณีน้ำเค็มได้รั่วผ่านบานระบายน้ำเข้าไปฝั่งน้ำจืด ทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน ไม่สามารถใช้น้ำได้ ซึ่งกทจ.ระยองได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการแก้ไขปัญหาการรั่วซึมของบานระบายน้ำ พร้อมทั้งได้มีการบันทึกข้อตกลงร่วมกันของหน่วยงานที่รับผิดชอบ และประชาชนผู้ใช้น้ำ จากการแก้ไขปัญหาของกทจ.ดังกล่าว ส่งผลต่อสิทธิที่พึงมีพึงได้ และก่อให้เกิดความผาสุกและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในพื้นที่ อันจะนำมาซึ่งความสงบเรียบร้อยของสังคมโดยส่วนรวม โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจกทจ.เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ความมั่นคงสู่ประเทศชาติ